สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่ติดตามช่องโบศรี บีพีฟาร์มนะคะวันนี้ก็จะพาคุณผู้ชมมาอัปเดตต้นกล้าอีกแล้วนะคะวันนี้ก็ต้นกล้าของเราก็มีอายุครบ ยี่สิบห้า วันแล้วนะคะเดี๋ยวจะพามาดูต้นและก็รากนะคะเดี๋ยวโบก็จะมาเล่าปัญหาอีก หนึ่งอย่างนะคะที่อาจจะเจอในช่วงหน้าฝนนี้นะคะแต่ว่าก่อนอื่นเรามาดูต้นกล้าของเราก่อนนะคะอันนี้ก็จะเป็น Red Red Oak นะคะ รากเขาอาจจะไม่ขาวนะคะคุณผู้ชมตัว Red Oak เนี่ยมีลักษณะที่จะอยากเป็นสี เหลืองๆน้ำตาลนิดนึงนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าน้ำฝน เข้าไปนะคะ ในขนาดว่ามีโรงเรือนนะคะก็ยังเข้าไปได้อยู่นะคะ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาสักเท่าไหร่นะคะเนี่ยใบของเขา ใบก็กำลังเริ่มชนกันนะคะคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมว่างนะคะถ้าแยกได้ก็แยกได้เลยนะคะแยกลงของปลูกได้เลยนะคะ นี่ อ่ามาดูทางฟินเลของเราบ้างนะคะ อันนี้ก็ยุงเยอะมากเลย ฟินเลรากไม่ค่อยเยอะนะคะ นี่ก็มีรอยหนอนกินบ้างนะคะคุณผู้ชม ชื่อใบก็ขนาดเท่านี้นะคะ เดี๋ยวให้ดู mini cos ของเรา รากของ mini cos ยาวขาวนะคะ สำหรับคุณผู้ชมที่ถามว่าเทคนิคทำให้รากขาวนั้นยังไงนะคะโบก็ไม่ได้ มีอะไรมากมายนะคะก็เท่าที่โบพาคุณผู้ชมทำมาทุกๆวันเลยนะคะแค่ว่า โบมีโรงเรือนให้เขาอาจจะดีตรงที่ว่าโบมีโรงเรือนให้ต้นกล้าด้วยนะคะ ก็เลย รากอาจจะขาวสวยนะคะ เพราะว่าถ้ามีน้ำฝนตกลงมาเพิ่มในกล่องเนี่ยโอกาสที่รากจะเหลืองอ่ะ อาจจะเป็นได้ง่ายนะคะเพราะว่าสังเกตจากที่โบปลูกผักที่ไม่มีโรงเรือนฝั่งทางโน้นเป็นผักไทยก็มีอาการรากเหลืองนิดนึงนะคะแต่ว่าก็สามารถที่จะแก้ได้นะคะถ้าสังเกตเริ่มว่าอ่ะผักของเราเริ่มมีรากเหลืองแล้วคุณผู้ชมก็ เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนปุ๋ยนะคะให้เลี้ยงเลี้ยงน้ำเปล่าก่อนสักประมาณหนึ่งสัปดาห์ก็ได้นะคะให้รากได้ ได้ได้ฟื้นตัวสักนิดนึงแล้วสัปดาห์ต่อไปค่อยเติมปุ๋ย ผสมปุ๋ยลงไปใหม่นะคะแต่ว่าก็ต้องให้อยู่ภายในใต้ของพลาสติกมุงด้วยนะคะเพราะว่าเราจะได้ น้ำฝนจะได้ไม่ตกลงไปในกล่องของเราอีกนะคะ รากตัวที่มันเหลืองมันอาจจะเน่าไปนะคะแต่ว่ามันก็จะเกิดรากใหม่ขึ้นมานะคะอันนี้คุณผู้ชมไม่ต้องกังวลแต่ว่าถ้าใกล้จะได้เก็บแล้วเนี่ยถ้าเป็นรากเหลืองนี่ก็อาจจะ แอบเป็นห่วงหน่อยนะคะ คุณผู้ชม โอเค เดี๋ยวพามาดูฝั่งนี้นะคะ อันนี้ใบ mini cos ของโบนี่ก็เริ่มที่จะชนกันแล้วนะคะ มีโอกาสยืดได้สูงมากเลยนะคะ ยืดนะกินได้ไหมกินได้นะคะ คุณผู้ชม ยืดก็กินได้ ขายได้ได้เหมือนกันหมดแค่ว่ามันอาจจะไม่สวยนะคะ เพราะว่า mini cos โบต้องการอยากให้ต้นใบสั้นๆนะคะ ต้นตันๆหนาๆนะคะ เนี่ยใบเริ่มชนกันแสงก็จะเข้าไม่ถึงนะคะ คุณผู้ชม และอีกปัญหาหนึ่งในช่วงหน้าฝนนะคะ อันนี้โบ ของโบนะยังไม่มีแต่ว่าเคยมีอยู่ อยู่เป็นบางรอบนะคะ ถ้าคุณผู้ชมสังเกตนะคะ มันจะมีเป็นจุดเล็กๆ อาจจะเป็นจุดสีเหลืองนะคะ หรือว่าจุดสีขาวก็ได้กระจายอยู่บริเวณใบนะคะ อาจจะ ถี่บ้างนะคะ ห่างบ้างนะคะ ตัวนั้น เท่าที่โบเคยเจอมันเกิดจาก น้ำฝนนะคะ คุณผู้ชมเกิดจากน้ำฝนทุกคนอาจจะไม่เป็นแต่ว่าบางสวนอาจจะเป็นก็ได้นะคะ น้ำฝนตกใส่อะไรประมาณนี้นะคะ ตัวนั้นก็ไม่อันตรายมากนะคะ ไม่ได้เป็นใบเน่าหรืออะไรต่างๆนะคะ เพียงแค่ เรา ย้ายเข้ามาอยู่ในโรงเรือนก็ได้นะคะ ย้ายเข้ามาในอยู่ในโรงเรือนนะคะสำหรับการบำรุงทางใบน่ะโบไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ นอกจากฉีดพ่นน้ำส้มควันไม้ที่คุณผู้ชมเห็นนั่นแหละนะคะ ฉีดพ่นน้ำส้มควันไม้ด้วย อ่าเขาเรียกว่าอะไร คุณสมบัติของน้ำส้มควันไม้นะคะ ก็ช่วยในการป้องกันแมลงนะคะหนอนต่างๆนะคะ แต่ก็อาจจะไม่ได้ทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าคุณสมบัติของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือ ช่วยให้ อ่าต้นพืชนะคะ แตกยอดได้ไวติดดอกออกผลได้ดีนะคะ ประมาณนั้นนะคะ คุณผู้ชม อันนี้ที่เห็นโบไม่ค่อยอยู่เฉยๆเนี่ยยุงนะคะ คุณผู้ชมด้วยวันนี้ก็ฝนตกเพิ่ง หยุดนะคะ แต่ว่าตกไม่ไม่นานนะคะ แล้วก็สำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการที่จะบำรุงทางใบนะคะ ถ้าไม่อยากใช้อะไรอื่นๆเนี่ยโบก็แนะนำเป็น ปุ๋ย เอ บี ก็ได้นะคะ ผสมใส่น้ำ สองซีซี ต่อน้ำหนึ่งลิตร ก็คือปุ๋ย A สองซีซี ปุ๋ย B หนึ่งซีซี ต่อน้ำหนึ่งลิตรนะคะ ฉีดพ่นก็ได้นะคะ ฉีดพ่นบำรุงทางใบนะคะ แต่ว่าโบอยากแนะนำให้ฉีดพ่นในช่วงเช้านะคะ เฉพาะในวันที่มีแดดเท่านั้นนะคะ เพราะว่าถ้าคุณผู้ชมฉีดในตอนเย็นหรือว่าตอนมืดครึ้มเนี่ยนานๆเข้าเนี่ยใบมันจะเน่าได้นะคะคุณผู้ชมใบมันจะเน่าได้นะคะโบแนะนำให้วันที่มีแดดอ่อนๆเนี่ยสักประมาณหกโมงถึง แปดโมงนะคะ แต่ว่าวันไหนที่แดดแรงมากๆนี่ไม่ไม่อยากให้เกินเจ็ดโมงครึ่งนะคะคุณผู้ชมช่วงระยะเวลานี้เนี่ยผักผักจะ ดูดซึมนะคะ ผักจะกินอาหารได้ดีว่างั้นแหละนะคะ ผักจะกินอาหารได้ดีนะคะ แล้วก็ถ้าท่านใดที่มีฮอร์โมนสดฮอร์โมนอ่าฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่นะคะ ก็สามารถที่จะนำมาฉีดพ่นได้เหมือนกัน ซึ่ง ระยะเวลาที่ฉีดนะคะก็ เหมือนกันนะคะ เวลาที่ฉีดก็ช่วงเช้านะคะ ช่วงเฉพาะวันที่มีแดดออกนะคะ ถ้าวันไหนไม่มีแดดห้ามฉีดเด็ดขาดนะคะ เพราะว่า พวกมวลพวกไข่หรือนมอะไรพวกนั้นอ่ะมันจะมาเกาะอยู่บนใบของเราโดยเฉพาะที่ต้นกล้าที่มีใบ ที่อยากออกเป็นใบขรุขระหรือว่าเป็นแอ่งอ่ะน้ำมันจะค้างอยู่บนใบนะจะทำให้ใบของเราเน่าได้นะคะ ไม่ใช่โรคราใบจุดนะคะ แต่ว่าใบจะเน่าได้เลยนะคะ ก็ให้เลือกวันที่มีแดดนะคะ คุณผู้ชม สำหรับอัตราส่วนที่ใช้นะคะ คุณผู้ชมดูสูตรไหนก็ใช้ตามสูตรนั้นนะคะ แต่ว่าโบเคยใช้เนี่ยตั้งแต่โบเริ่มปลูกแรกๆเลยนะคะ โบก็ทำใช้อยู่เหมือนกันนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงสิบ ซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรนะคะสำหรับฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวโบจะพาคุณผู้ชมทำเดี๋ยวโบไปหาข้อมูลก่อนนะคะ ขอไปหา ดูว่าเขาทำกันยังไงก่อนเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมทำก็แล้วกันนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการดูแลง่ายๆนะคะ วันนี้โบก็พามา ดูว่าอ่ารากเป็นยังไงแล้วนะคะ อันนี้ต้นกล้ายี่สิบห้าวันนะคะ แล้วก็มีวันนี้ก็มีบอกเคล็ดลับว่า จุดใบจุดเหลืองๆอ่ะเป็นอันตรายไหมไม่เป็นอันตรายนะคะ ก็เกิดเกิดจากน้ำฝนเฉยๆนะคะ เราสามารถที่จะแก้ไขได้นะคะ ก็คือการช่วยบำรุงทางใบนั่นเองนะคะ ใช้เป็น ปุ๋ย เอ บี นะคะ ฉีดพ่นสองซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรฉีดพ่นในช่วงเช้าก็ได้เหมือนกันนะคะ หรือว่าจะใช้เป็น ฮอร์โมนนมสดนะคะฮอร์โมนไข่ก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็ฉีดพ่นในช่วงเช้านะคะ แต่ว่าเป็น อ่า อะไรนะน้ำส้มควันไม้นะคะ น้ำส้มควันไม้ก็แนะนำเป็นตอนเย็นนะคะ น้ำส้มควันไม้แนะนำเป็นตอนเย็นอ่า ช่วงที่แดดอ่อนๆนะคะแต่หรือว่าอากาศเย็นๆนะคะ หรือว่ามืดไปเลยยิ่งดีค่อยฉีดพ่นนะคะตัวนั้นก็ได้เหมือนกันนะคะตัวนั้นเพราะว่าพวกแมลงพวกตั๊กแตนอะไรต่างๆ จะออกมาหากินตอนตอนค่ำๆแล้วนะคะตอนนั้นเราก็ฉีดพ่นในช่วงที่เขาจะมานะคะ คุณผู้ชมสำหรับอัตราส่วนที่ใช้นะคะ น้ำส้มควันไม้ก็ โบใช้สิบซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรนะคะ แล้วก็ฉีดพ่นได้เลยนะคะ โอเค วันนี้ก็พามาอัปเดตเพียงเท่านี้นะคะสำหรับคุณผู้ชมที่มีคำถามนะคะ ก็ค่อย คอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอก็แล้วกันนะคะ วันนี้โบก็เพิ่งเลิกมางานมาแล้วก็กลับถึงบ้านนะคะ จอดรถไว้ลงมาแล้วก็มาถ่ายคลิปเลยนะคะ ซึ่งวิดีโอที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ ก็เป็นวิดีโอสดๆนะคะ ทุกๆวันเลยนะคะ คือโบ เอาความรู้สึกเอาเอาประสบการณ์ตัวเองเอามาพูดให้คุณผู้ชมฟังนะคะ อาจจะมีเตรียมการแต่ก็ไม่ได้เตรียมการอะไรมากมายนะคะ อาจจะมีเตรียมการก็แค่ว่าอ่ะเอาถังมาวางเอาน้ำส้มควันไม้นั่นโน่นนี่มาวางเพื่อที่เตรียมในการทำคลิปนะคะ แต่ว่าภาษาที่พูดนะคะ แล้วก็ เรียงลำดับโบอาจจะเรียงลำดับไม่ค่อยดีนะคะคุณผู้ชมด้วยที่ว่า แค่พูดกับตัวเองก็ยังไม่ค่อยจะรู้เรื่องอยู่แล้วนะคะยังไงก็ ก็โบก็พยายามปรับปรุงค่ะโบก็พยายามปรับปรุงนะคะเรื่อง คำพูดเรื่องภาษาอาจจะมีอ่าอาจจะมี อ่าอะไรบ้างนะคะมันก็ คิดสดๆมันก็คิดไม่ทันนะคะบางทีนะคะแต่ว่าโบก็อยากจะทำให้ ให้คุณผู้ชมได้ดูเป็นอย่างน้อยไม่ได้ความรู้ก็ยังได้วิธีการเอาไปปรับปรับใช้นะคะในส่วนของตัวเองโอเคสำหรับวันนี้ก็พูดมากแล้วนะคะขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมค่ะขอให้คุณผู้ชมปลูกผักอย่างมีความสุขกันแล้วกันนะคะเดี๋ยวมาชมพรุ่งนี้ว่าโบจะพาคุณผู้ชมทำอะไรอีกนะคะสวัสดีค่ะ